ลูกทุ่งอินดี้นำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีค่ะคุณพัชรีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณสุภาดีค่ะ
วันนี้เราพร้อมมากในการเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่เริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งขอให้การนำเสนอรายงานพยากรณ์อากาศเช้าวันนี้ราบรื่นนะคะคุณพัชรีค่ะ
สาธุค่ะ
<laughs> เราต้องใช้สายมูทุกอย่างในเวลานี้นะคะขอบคุณคนที่เขาเพิ่งเข้ามาชมไลฟ์ในวันนี้แล้วก็ขอบคุณที่เพิ่งจะเริ่มกดสตาร์ทติดตามช่องนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะเราจะรายงานพยากรณ์อากาศเช้าวันจันทร์วันนี้ว่าที่ร้อยตรีหญิงพัชรีประเทศนักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการค่ะรายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกคุณ มาเลิมหรือเปล่าคะถ้าอ่านชื่อผิดมาเหลิมหรืออะไรสักอย่างทักทายกันด้วยนะคะคุณพัชรีเริ่มกันเลยค่ะ
ได้ค่ะเริ่มกันที่ภาพแผนที่อากาศผิวพื้นวันนี้นะคะจะเห็นว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ทางนั้นเวียดนามตอนบนลักษณะแบบนี้นะคะทำให้ภาคเหนือนะคะแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะคะมีฝนที่ยังค่อนข้างดีอยู่รวมถึงอาจจะมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองหรือว่ามีฝนหนักได้บางแห่งด้วยนะคะในส่วนของภาคใต้เราช่วงนี้ได้รับอิทธิพลหลักมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้อยู่นะคะซึ่งจะเห็นว่าช่วงนี้ก็ฝนส่วนใหญ่จะอยู่ทางตอนล่างของภาคนะคะค่ะ
ค่ะวันนี้เสียงคุณพัชรีอาจจะแบบว่าไม่สมบูรณ์ 100% ขออภัยด้วยนะคะคุณพัชรีเจ็บคอค่ะแต่ก็พยายามจะนำเสนอเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะช่วยกันเซฟเสียงคุณพัชรี <laughs> ด้วยการไม่ชวนคุยนอกเรื่อง <laughs> จะพยายามไม่ชวนคุยนอกเรื่องนะคะใช่ไหมดีไหมคะคุณพัชรีคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวบางทีอาจจะพานอกเรื่องเอง
<laughs> โอเค เสียงไม่อ๋อคุณพัชรีเจ็บคอนะคะเสียงก็อาจจะเป็นแบบนี้เวลาที่สุภาวดีเป็นก็แบบนี้แหละค่ะนะคะขออภัยทางคุณพัชรีด้วยแต่ว่าใจพร้อมมากเลยคุณจรสวัสดีคุณจรค่ะขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะคะใช่ไหมคุณจรไหมคะโอเค เราไปต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ในส่วนของภาพถ่ายดาวเทียมวันนี้เราก็จะเห็นว่ามีเมฆเนี่ยส่วนมากนะคะจะอยู่ทางด้านฝั่งอ่าวไทยนะคะโดยเฉพาะอ่าวไทยตอนล่างแล้วก็อันดามันตอนล่างนะคะซึ่งลักษณะแบบนี้นะคะก็จะมี ฝนนะคะที่อยู่ทางด้านอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามันตอนล่าง นะคะค่ะ
ค่ะต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรค่ะ
แล้วก็จากเรดาร์ชุมพรนะคะเช้านี้นะคะจะเห็นว่า โซนภาคใต้ตอนบนนะคะก็ จะไม่มีฝนในแต่ละจังหวัดนะคะแต่จะมีบ้างเล็กน้อยอยู่ทางด้านอันดามันตอนบนนะคะแถวหน้าเมียนมาไปเลยนะคะก็ทางระนองมีบ้างเล็กน้อยนะคะไม่ได้เยอะมากเดี๋ยวสายๆเดี๋ยวก็หายนะคะ
อือฮึ ค่ะต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพลัสสงขลาค่ะ
แต่พอมาดูรูปนะคะหรือว่าภาพเคลื่อนไหวของเรดาร์สทิงพระนะคะเราจะเห็นเป็นลักษณะฝนซึ่งเป็นฝนฟ้าคะนองด้วยนะคะอยู่ทางด้านสตูลนะคะทะเลอันดามันตอนล่างนะคะทางด้านฝั่งจังหวัดสตูลแล้วก็ลงไปจนถึงทางด้าน เมียน มาเลเซียนะคะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็อยู่ทางด้านอ่าวไทยเรานะคะเป็นอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมานะคะก็มีนครศรีนะคะสงขลาเรานะคะรวมถึงปัตตานีห่างๆอีกบ้างบางส่วนนะคะค่ะ
อือฮึ ค่ะ ทักทาย user 976 ด้วยนะคะ เราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
ค่ะโดยภาพรวมวันนี้นะคะพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกเราค่ะยังคงมีฝนนะคะหรือว่าฝนฟ้าคะนองนะคะบางพื้นที่โดยเฉพาะนะคะพื้นที่ทางด้านประจวบพัทลุงสงขลาแล้วก็ปัตตานีนะคะจะมีฝนได้ร้อยละ30นะคะแล้วก็ทางด้านชุมพรสุราษฎร์นครยะลาแล้วก็นราธิวาสจะมีฝนได้ร้อยละ40ของพื้นที่นะคะซึ่งก็เยอะกว่านิด
ค่ะ
แต่ทางด้านเพชรบุรีเราจะเห็นว่ามีฝนน้อยที่สุดนะคะค่ะอยู่ที่ประมาณร้อยละ20ของพื้นที่
FC คุณพัชรีมาแล้ว คุณอวยชัย คุณพงศักดิ์วันนี้ชัยบุรีสุราษฎร์มีฝนไหมครับ คุณพงศักดิ์จากสุราษฎร์เช่นเดียวกันอำเภอเมืองเป็นยังไงบ้างคะวันนี้คุณพัชรีคะ
ค่ะสำหรับสุราษฎร์ธานีนะคะวันนี้เราก็จะเห็นว่า จากเรดาร์ สทิงพระเราจะเห็นว่าฝนส่วนใหญ่จะอยู่ทางด้านนครลงมานะคะสุราษฎร์วันนี้ยังไม่ถึงถ้ามีบ้างอาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะคะช่วงตอนเย็นๆอาจจะเป็นฝนที่ก่อตัวทางด้าน ฝั่งตกของจังหวัดนะคะก็คือทางด้านแถวพนมเคียวซานะคะทางด้านหน้าด้านหลังเขาสักนิดหนึ่งนะคะแต่ก็ไม่ได้เยอะมากแล้วก็ข้ามไปอีกทีนึงคือโซนบริเวณเกาะสมุยนะคะตรงนั้นก็อาจจะมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองนะคะ
อือฮึ อือฮึ
ขึ้นขยับขึ้นไปทางด้านฝั่งอ่าวไทยได้นะคะทางนั้นทางด้านชัยบุรีเมืองนะคะโอกาสมีฝนน้อยนะคะวันนี้ค่อนข้างน้อยนะคะค่ะ
ค่ะ คุณพัชรีเรามีไม่แน่ใจว่าเป็นภาษาเขมรหรือเปล่าคะใช่ไหมคะที่เข้ามาชมอยู่ตอนนี้ในช่องแพลตฟอร์มใหม่อะออกไปละ <laughs> โอเคตกใจใช่ปะใช่ไหมคะคุณพัชรีใช่ไหม
ไม่ทันเห็นไม่ทันเห็น
ไม่ทันเห็นเหรอคะโอเคแหมดิฉันตกใจหมดเลยแต่ดีนะที่เป็นผู้หญิงนะเนี่ยโอ้ อะไรคะช่องดิฉันไม่ได้ดังอะไรมากมายนะคะแบบอย่ามาแบบไม่ต้องมากดปักลิงก์อะไรขายของอะไรอย่างเงี้ยนะแบบน่ากลัวเหมือนกันเนาะเราทำงานใช่ไหม <laughs> อย่ามายุ่งกับดิฉันเลยขอร้องนะคะ <laughs> อ่า เดี๋ยวนะคะคุณจุ๋มหรือคุณอะไรสักอย่างนะคะเป็นชายหนุ่มนะคะคุยเข้ามาถึงเทศบาลตำบลทุ่งลานอำเภอคลองหอยโข่งเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะส่วนคุณจรถามมาจากนราธิวาสวันนี้อำเภอเมืองมีฝนไหมครับคุณพัชรีคะ
ถ้าทางนราธิวาสวันนี้ยังค่อนข้างมีฝนอยู่นะคะซึ่งก็จะเห็นว่าช่วงนี้นาราเนี่ยจะมี3จังหวัดรวมถึงสงขลาเราบางพื้นที่ด้วยนะคะจะมีฝนที่ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็เป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองนะคะ
อือฮึ
ดังนั้น โซนพื้นที่ที่มีฝนช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงด้วยนะคะรวมถึงนราธิวาสโซนอำเภอเมืองนะคะเช้านี้อาจจะยังไม่ถึงแต่ว่าพอติดบ่ายหรือเย็นไปเลยนะคะก็จะมีฝนเข้าในพื้นที่ด้วยนะคะค่ะ
อืมค่ะ ช่วงนี้เนี่ยฝนฟ้าคะนองเวลามันมานี่มันมาแรงแล้วก็มาเร็วนะคะแล้วก็มันก็หายไปแบบพรึบ <chuckles> หายแบบงงอะใช่ไหมคะคุณพัชรี
ค่ะ
เออ
มันถ้าที่สังเกตดูคือช่วงนี้อย่างที่บอกก็คือ <laughs> อย่างที่เคยพูดผ่านๆมานะคะว่าความรุนแรงของฝนนะคะก็คือมีเพิ่มมากขึ้นนะคะก็อย่างเช่นแบบ
อือฮึ
เอ้ยมีฝนตกหนักแรงๆลงมาปุ๊บแล้วก็หายปุ๊บไปเลย
อืมฟริบเดียว <chuckles> เหมือนตกมายั่วยังไงก็ไม่รู้อะตกมายั่วปั๊บเดียวแล้วหายไปใช่ไหมคะคุณพัชรี
ลม แต่ก็มีมาด้วยลมซึ่งลม
เออ ลมอืม
ซึ่ง ซึ่งจากที่เห็นในช่วงฤดูกาลเนี้ยที่กำลังจะเข้าอ่ะนะคะ
ค่ะ
ลมที่มาหรือลมที่มาพร้อมกับฝนเนี่ยจะเห็นว่าเขาจะมาค่อนข้างแรงแล้วก็เม็ดฝนเขาก็จะ ใหญ่แล้วก็เย็นด้วยนะคะซึ่งก็ จะเป็นอะไรที่ อาจจะโดยความรู้สึกนะ ต่างจากเมื่อก่อนนะคะค่ะ
ใหญ่แล้วก็เย็นใหญ่แล้วก็เย็นนี่ความหมายของคุณพัชรีคืออะไรคะ
เพิ่มมากขึ้นอย่างนี้
<chuckles> ขออนุญาตถามนอกเรื่อง
คือเป็นลักษณะของฝน <laughs> มันเป็นลักษณะของฝนที่เกิดจากโดยปกติคือเมฆฝนนะคะมันจะก่อตัวในระดับแนวต่ำแนวกลางแล้วก็ไม่ใช่ต่ำสูงกลางที่สูงคือเมฆ
อือฮึ
CB อ่ะมันอยู่ทั้ง3ระดับแต่โดยความที่ว่า สูงๆค่ะจะเป็นลักษณะของน้ำแข็ง
อืม
ซึ่งถ้าเกิดน้ำแข็งเนี่ยหรือว่าอากาศไอหยดน้ำที่เย็นๆนะคะลงมาได้ข้างล่างแสดงว่าเกิดความ หมุนวนภายในก้อนเมฆค่อนข้างรุนแรง
อื
แล้วก็เขาก็จะโดนเหวี่ยงลงมาข้างล่างโดยที่เรายังรู้สึกเย็นอยู่ซึ่งโดยปกติเราเป็นในเขตร้อนเขตอบอุ่น
มอือฮึ อ๋อ
กว่าน้ำแข็งที่ลงมากว่าเกล็ดน้ำแข็งที่ลงมาเขาก็จะละลายหมด
ค่ะ
ค่ะประมาณนี้แต่ถ้าเกิดปัจจุบันก็คือ
<chuckles>
มันลงมาถึงเราเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกเย็นอ่ะ
เย็นอืม
ก็จะว่าคือเหมือนกับคนโดนจับโยนลงมาปุ๊บแรงกว่าเดิมจากเมื่อก่อนก็คือโดนโปรยลงมา
อือฮึ
ปกติอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็แสดงว่ามันเป็นอะไรที่บ่งบอกได้เราอย่างหนึ่งว่าความปั่นป่วนของก้อนเมฆในก้อนฝนนั่นนะมันรุนแรงขึ้นกว่าจาก
รุนแรงขึ้น อืม
ใช่
เห็นไหมคะได้ความรู้อีกแล้วถูกต้องค่ะโอเคนะคะคุณธนพรเราก็จะได้ความรู้แบบนี้ไปพร้อมๆกันป้าตุ้มสวัสดีป้าตุ้มด้วยนะคะโอเค รออยู่ใช่ไหมคะคุณจุมนะคะจุ๋มหรือจุมสักอย่างหนึ่งเนี่ยสำหรับคุณคำถามที่ถามมาเรื่องของจังหวัดสงขลาเราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาวันนี้ค่ะ
ในส่วนของสงขลาวันนี้นะคะภาพรวมก็จะมีฝนที่ร้อยละ30ของพื้นที่ โดยฝนส่วนใหญ่ก็คือเป็นส่วนช่วงตอนบ่ายนะคะตอนบ่ายจนถึงตอนหัวค่ำนะคะ พื้นที่ก็มีโซนคาบสมุทรสถิงพระนะคะรัตภูมิหาดใหญ่คลองหอยโข่งแล้วก็สะเดาด้วยนะคะ
ตอบคำถามสักนิดหนึ่งค่ะคลองหอยโข่งเทศบาลตำบลทุ่งลาน จะมีฝนไหมครับวันนี้
ค่ะในโซนของหอยโข่งก็เป็นพื้นที่ที่มีฝนได้อยู่นะคะโดยเฉพาะ ฝนที่เป็นฝนฟ้าคะนองมาจากทางด้านปะดังขึ้นมาหรือทางด้านมาเลเซียทางด้านสตูลขึ้นมานะคะ
อือฮึ
ก็เป็นพื้นที่ที่มีฝนอยู่ค่ะ
ค่ะโอเคจะไปช่วงไหนคะเย็นค่ำบ่ายค่ำหรือเปล่าคะ
เป็นออกค่อนๆติดบ่ายบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยอาจจะมีแล้วนะคะค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะคุณจุมจุมนะคะสวัสดีค่ะเราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
นะคะในส่วนของอุณหภูมินะคะเมื่อวานค่ะวัดอุณหภูมิสูงสุดเป็นเกณฑ์อากาศร้อนนะคะได้ 36.3 องศาเซลเซียสนะคะที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะก็จะเห็นว่าโซนล่างฝนเยอะโซนบนอากาศร้อนนะคะก็ อากาศแตกต่างกันนะคะค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะ
คุณออนสวัสดีค่ะเราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิต่ำสุดของภาคใต้ของวันนี้ค่ะ
ในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุดนะคะจะเห็นว่าเมื่อเช้าวัดอุณหภูมิต่ำสุดได้ 22.6 อ๋อขอโทษนะ 22.6 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลานะคะ
ค่ะ เราไปปิดท้ายปริมาณฝนสถานี 24 ชั่วโมง 7 โมงเช้าเมื่อวานจนถึง 7 โมงเช้าวันนี้คุณยุ่นสวัสดีคุณยุ่นหายไปนานนะคะคุณยุ่น
ค่ะในส่วนของฝนนะคะเมื่อวานจะเห็นว่ามีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะก็กระจายนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางตอนล่างนะคะตั้งแต่สุราษฎร์นะคะโซนพระแสงลงมานะคะโดยวัดฝนมากสุดได้ 16.4 มิลลิเมตรนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ
อ๋อไปอยู่ยะลาเลยนะคะใช่ไหมคะคุณพัชรีโอเค
ขอโทษอำเภอเมืองนราธิวาสขอโทษ
จังหวัดนราธิวาส <laughs> โอเค
ใช่ใช่ใช่นราธิวาส
ดิฉัน ก็ว่าเอ๊ะใช่ไหมโอเคก็เลยชะเง้อไปดูเอ๊ะนราธิวาสโอเคนะคะคุณมนัสสวัสดีคุณมนัสด้วยค่ะทิ้งท้ายวันนี้ค่ะพี่น้องชาวเรือชาวประมงของเราที่เฝ้าติดตามรายงานพยากรณ์อากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะคะช่วงนี้นะคะอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของลมกระโชกแรงแล้วก็ฝนฟ้าคะนองนะคะที่มีโดยเฉพาะในโซนอ่าวไทยนะคะ ก็จะมีค่อนข้างเยอะนะคะดังนั้นก็พยายามหลีกเลี่ยงนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองแล้วก็ ยิ่งเป็นตอนเย็นถึงตอนค่ำนะคะจะมีเพิ่มมากขึ้นนะคะดังนั้นเรือเล็กนะคะช่วงนี้จะออกเรือก็ควรระมัดระวังพยายามหลีกเลี่ยง ไม่ออกไปไกลเกินนะคะค่ะ
อืมอือหือใช่คุณจรคุยเข้ามาว่าเมื่อวานนราธิวาสฝนตกมากครับใช่ค่ะคุณจรก็ตกเยอะที่สุดใช่ไหมคะในพื้นที่ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราอยู่ที่อำเภอเมืองใช่ไหมคะคุณมัจจรี
ใช่ค่ะแต่ว่าจริงๆโซนลาเมื่อวานเนี่ยก็ ที่เห็นแดงๆนะคะจะเป็นโซนที่ติดกับยะลานราธิวาสโซนด้านนู้นนะคะจะแต่ว่าทางนู้นก็คือไม่มี
อืม
สถานีตรวจเรานะคะก็ต้องไปดูฝนอำเภออีกทีอาจจะเจอฝนแรงเอ้ยฝนหนักนะคะติดฝนหนักได้อยู่ค่ะ
อืมฮึ ค่ะโอเคนะคะหวังว่าคงจะได้คำตอบสำหรับการติดตามรายงานพยากรณ์อากาศในเช้าวันจันทร์สัปดาห์ใหม่สัปดาห์นี้เป็นที่เรียบร้อยนะคะขอบคุณว่าที่ร้อยตรีหญิงพัชรีประเทศนักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะที่รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปเช้านี้ขอบคุณคุณพัชรีมากๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากเลยสำหรับการติดตามฟังเรา on air สด FM 107.75 MHz หาดใหญ่นะคะ รวมถึงออนไลน์ในช่วงเวลานี้ indy.onair.1 ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาร่วมพูดคุยกับเราในเช้าวันนี้ด้วยขอบคุณ มากๆถึงมากที่สุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ฟังอยู่ใครที่ชมอยู่ในเช้าวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในครั้งต่อไปสนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก 074 311 760
คุณกำลังฟังรายการลูกทุ่งอินดี้ FM 107.75 MHz โทร 074 243 444 Facebook Indie Everything.